สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยว วันนี้นะแม่ก็จะมาทำข้าวผัดเนาะมันจะเป็นข้าวผัดแบบเจ ก็คือน้องชายนะคะ แม่บีเขาทำ catering อยู่ที่นี่นะ ก็น้องก็มา จ้างให้ทำ ข้าวผัดนะ10 กิโลจ้ะเดี๋ยววันนี้เรามาทำข้าวผัด ด้วยกันนะคะ ตามมา ค่ะวัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็มีข้าวสวยหอมมะลินะ นี่แม่ก็หุงเอาไว้แล้วนะ ประมาณ ใช้ข้าวสารเนี่ย5 กิโลเพราะข้าวสาร1 กิโลเนี่ยมันหุงออกมาได้ประมาณ2 โล ก็ใช้ข้าว5 โลเนาะแล้วก็ มีไข่นะคะ แล้วก็ จะเป็นผักแช่แข็งนะ ตัวนี้จะเป็นถั่วลันเตาข้าวโพดแล้วก็พริกหวานค่ะ ส่วนการปรุงรสเนี่ยแม่ก็จะใช้แค่เกลือน้ำตาลผงกระเทียมนะ แล้วก็มีผงปรุงรสผักแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับเคล็ดลับการผัดเนี่ยแม่ได้เทคนิคมาจากช่องกับข้าวกับตาของเชฟตานะคะทุกคนก็คือให้ปรุงลงไปเลยค่ะในข้าวนะคะ มันจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลา จับเครื่องปรุงตอนที่เรากำลังผัดเนาะ ตามนี้เลยจ้า ตั้งกระทะให้ร้อนนะทุกคนใส่น้ำมันเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็ค่อยตอกไข่ตามลงไปนะคะสำหรับข้าวประมาณเกือบ1 กิโลแม่ใช้ไข่ประมาณ4 ฟองจ้า จากนั้นก็คนไข่กับน้ำมันนะคะ ให้ไข่เนี่ยมันแตกตัวค่ะทุกคน พอไข่เริ่มสุกประมาณ 70% นะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ตอนนี้ก็คนข้าวกับไข่นะคะ ให้เข้ากันเท่านั้นค่ะ ใส่ผักเพื่อสีสันที่สวยงามและเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการค่ะ ผัดต่อจนผักนิ่มแล้วก็เข้ากันดีก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า สำหรับข้าวผัดสูตรนี้ที่แม่ปรุงนะคะ รสชาติก็จะออกแบบพื้นๆเลยค่ะ เค็มนิดหวานตัดหน่อยนะคะ ทานง่ายๆจ้า อย่างที่บอกนะคะ ทุกวันหลังอาหารเย็นเราก็จะออกไปเดินออกกำลังกายค่ะ วันนี้ก็เข้าป่าไปหาเห็ดกันนิดนึงนะจ๊ะ
Have? Be careful.
ก็เจอเห็ดต่างๆหลายแบบเลยนะคะ กินได้บ้างกินไม่ได้บ้าง อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง ก็คือตอนนี้ก็ยังไม่ใช่หน้าเห็ดจริงจังนะทุกคน คุณยายบอกว่าประมาณเดือนหน้าเนาะเห็ดถึงจะเริ่มเยอะค่ะ ยังไงวันนี้ก็คือเหมือนไปเดินสำรวจตลาดนะ
Pick the last. Only this is very young, also good to eat.
มองไปทางไหนอะก็มีแต่สีเขียวสดชื่นมากๆเลยค่ะทุกคน บรรยากาศในช่วงฤดูใบไม้ผลิก็คงจะเปลี่ยนไปนะคะ กดติดตามแม่ไว้นะเราจะได้ดูบรรยากาศต่างๆของเนเธอร์แลนด์ด้วยกันค่ะ
Too old.
Yes, very old.
But this is one is edible. Good taste.
You want to take?
No.
Oh, strong, very strong. Okay.
ป้อมที่เราเคยมาครั้งก่อนค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เหลือแค่ส่วนโค้งๆด้านล่างแล้วนะคะ อายุตรงนี้เนี่ยประมาณ 850 ปีเลยค่ะ เกือบจะ2 ทุ่มแล้วนะคะ ในคลิปตอนนี้เนาะ ตอนเดินกลับบ้านก็เจอบอลลูนด้วย โอ้คิดตันตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่เห็นบอลลูนเนี่ย สวยมากเลยนะทุกคน แม่ขอลาไปด้วยคลิปหมอกยามเช้าสวยๆแถวบ้านนะคะ ยังไงเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีค่ะ